สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาท ในช่วง Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆ ได้รับฟังกันนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็น Match Day นะครับ ใครที่อยากจะติดตามชมหรือว่าเชียร์กันแบบสดๆ ไปเจอกันได้ที่ The Pillar นะครับ ตรงรัชโยธินครับ ก็ในงานเนี่ยจะมีกิจกรรมมากมายเลยนะฮะที่ทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นจัดให้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ไปเชียร์ฟุตบอลด้วยกันนะครับ ซึ่งนอกจากกิจกรรมนี้นะฮะ แน่นอนฮะ ทางช่อง YouTube ของปาล์มสามบาทห้าบาทยังมีผู้สนับสนุนใจดีครับ อย่างทางด้านของ Suzuki ครับ กับทาง Suzuki Swift จี แอล Next ครับ Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัดนะครับ ใครสนใจที่จะมองหารถยนต์สักคันหนึ่งแนะนำเลยฮะ Suzuki Swift ไปดูตัวจริงกันได้ครับที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดารวมไปถึงล่าสุดครับบ๊วยเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ไปว่าถึงข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างครับ มีบทสัมภาษณ์ของโปเชตติโน่นะครับ ก็บอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปครับ เราจะประสบความสำเร็จอย่างมากที่นี่อย่างไม่ต้องสงสัยเลย การเซ็นสัญญาใหม่ในเดือนมกราคมนั่นแหละครับเขาบอกเราทุกคนอยู่ในการเจรจาเราจะทำสิ่งที่ดีที่สุด เรากำลังพูดถึงแล้วก็เรากำลังตัดสินใจกับทางสโมสร ขณะเดียวกันโปเชตติโน่ก็พูดถึงความพร้อมในเกมนี้ครับ เขาบอกว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับเบนชิลเวลและเบอร์โดบาเดชิลครับ แต่เราต้องประเมินคานิชูเมกาว่าพร้อมจะลงเล่นหรือไม่ ชิลเวลและบาเดชิลเนี่ยใช่ครับแน่นอนจะมีส่วนร่วมกับทีมในวันเสาร์นี้ ชาโลบาเริ่มลงซ้อมกับทีมแล้ว ตอนนี้เราต้องประเมินกันวันต่อวันเลย ขณะเดียวกันครับพอชก็บอกว่าเราจะทำผลงานได้ไม่ดีในเกมกับมิดเดิลสโบรและก่อนหน้านั้นเราชนะมา สองถึงสาม เกม ตอนนี้เราตามหลัง หนึ่งศูนย์ นะครับหมายถึงในเกมกับโบโรเนี่ยเราต้องมีความเชื่อครับ เราจำเป็นต้องสร้างความเชื่อของเรา ช่วงเวลาที่แตกต่างกันครับ ฟอร์มที่แตกต่างกันระหว่างฤดูกาลจะทำให้ทีมของเราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันครับโปเชติโน่ก็พูดถึงความสำคัญของ Premier League ครับ เขาบอกว่าเราต้องเล่นทุกเกมเหมือนนัดชิงชนะเลิศ มันยากที่จะรักษาความคงเส้นคงวาเอาไว้ และเล่นเหมือนเดิมในทุกเกม แต่เราจำเป็นต้องพยายามครับ แน่นอนว่าบางสถานการณ์ที่เราไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น มันทำให้สถานการณ์มันจะยากขึ้น ขณะเดียวกันโปเชติโน่ก็บอกว่าผิดหวังกับผลการแข่งขันครั้งล่าสุดครับ มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นหลังจากเกมเกมนั้นครับ เราคือเชลซีครับ และเราไม่สามารถพลาดในเกมแล้วก็แพ้แบบนี้ได้อีก บางทีคุณเล่น หนึ่งร้อย ครั้งและแพ้ครั้งเดียว นั่นคือฟุตบอลนะครับ นอกจากนี้ครับโปเชติโน่ก็บอกว่าเรายังกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของเอ็นคุนคูตอนนี้เขาไม่สามารถลงฝึกซ้อมในช่วงสิบวันที่ผ่านมา และเรากำลังประเมินเอ็นคุนคูอยู่ ขณะเดียวกันครับโปเชติโน่พูดถึงทางเตโกซิวาครับเขาบอกในขณะนี้เราไม่ได้พูดคุยกับนักเตะครับผมไม่เชื่อว่าสโมสรกำลังพูดคุยนี่คือช่วงเวลาที่ทำงานร่วมกันและพยายามให้ผลลัพธ์ที่ดีนั่นเป็นเรื่องระหว่างนักเตะและสโมสรที่ต้องตัดสินใจว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด นอกจากนี้ครับโปเชติโน่ยังพูดถึงโรเบิร์ตซานเชสครับเขาบอกว่าเรามีความสุขมากเพราะผู้เชี่ยวชาญบอกว่าเขามีการฟื้นฟูที่ดีมากวันนี้เขาอยู่ในสนามและวิ่งครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเขาจะทดสอบการวิ่งเพื่อดูว่าหัวเข่าของเขาเนี่ยตอบสนองได้อย่างไร ขณะเดียวกันโคพาเมอร์ก็บอกว่าเมื่อทีมกำลังมีปัญหาเนี่ยผมชอบ ที่ที่คนเนี่ยจะหันมาหาผมเพื่อพยายามทำบางสิ่งโดยผู้จัดการทีมเนี่ยบอกผมว่าเล่นแบบอิสระ แสดงความสามารถของคุณออกมาและทำในสิ่งที่คุณต้องทำ ขณะที่พอลเมอร์สันครับอดีตมิดฟิลด์อาร์เซนอลก็บอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องตลกที่จะพูดว่าถ้าทิโมแวร์เนอร์ไม่ได้ลงเล่นให้กับเชลซีมาก่อนผมคิดว่าการยืมตัวของเขาเนี่ยคงเป็นสิ่งที่สโมสรคงพิจารณาในเดือนมกราคม ขณะเดียวกันนะ Official ครับมีการบอกว่าเอียนแมสเทนเนี่ยจะใช้เวลาที่เหลือของฤดูกาลในการยืมตัวกับดอร์ทมุนด์และเขาเซ็นสัญญา เรียกว่าต่อสัญญากับเชลซีไปแล้วนะฮะจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่าเชลซีเนี่ยยืนยันคว้าตัวทางตูจวนริชาร์สครับจากฟินิกซ์อะคาเดมี่อย่างเป็นทางการแล้ว นะฮะก็เป็นนักเตะดาวรุ่งนะครับเขาบอกว่าความฝันของผมคือการได้เซ็นสัญญาอาชีพมาโดยตลอดและการได้มีโอกาสทำสิ่งนั้นที่เชลซีมันยากที่จะอธิบายอารมณ์นี้ ขณะที่เลียมทูมี่ครับนักข่าวชื่อดังก็บอกว่าการเซ็นสัญญานักเตะที่มีชื่อเสียงมากขึ้นในเดือนมกราคมดูไม่สามารถทำได้ครับเพื่อปฏิบัติตามกฎของ พี เอส อาร์ สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ อาจจะต้องมีการขายนักเตะ มากขึ้นสำหรับเชลซีครับนั่นมีความเป็นไปได้การวิเคราะห์ของ Swiss Rumble เนี่ยระบุว่าเชลซีอาจจะบันทึกการขาดทุนก่อนหักภาษีถึง หนึ่งร้อยสามสิบสอง ล้านปอนด์ในฤดูกาลนี้ และขาดทุนที่ปรับปรุงแล้วรวมทั้งหมด สองร้อยหนึ่ง ล้านปอนด์สำหรับช่วงตรวจสอบครั้งถัดไปซึ่งเกือบ สอง เท่าของวงเงินที่จำกัดไว้ที่ หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์นะครับ ขณะที่ Independent ครับรายงานว่า สี่ เกมถัดไปของทั้ง สาม รายการเนี่ยจะสามารถตัดสินฤดูกาลทั้งหมดให้กับเชลซีได้เป็นอย่างดีครับและพวกเขายังอาจกำหนดอนาคตของโปเชติโน่แม้ว่าจะมั่นใจว่าเขาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่กดดัน ขณะที่ทีมทอล์กรายงานครับบอกว่าเดวิดมอยส์กุนซือของเวสต์แฮมเนี่ยมีความกระตือรือร้นที่จะเพิ่มกองหน้ากับทีมครับและต้องการที่จะได้ตัวอามาโดโบรยากองหน้าของเชลซีนักเตะทีมชาติอาร์เมเนียทำได้หนึ่งประตูจากสิบหกเกมในฤดูกาลนี้และคาดว่าจะมีค่าตัวถึงสามสิบล้านปอนด์ซึ่งเป็นที่เข้าใจกันว่าโบรยาไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายออกไป ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานว่า ทางเกป้า นะฮะที่ตอนนี้อยู่กับเรอัลมาดริดเนี่ยกังวลว่าเขาจะส่งตัวกลับมาที่เชลซีหลังจากที่ไม่ได้รับความไว้วางใจจากเรอัลมาดริด แหล่งข้อมูลเนี่ยบอกว่าเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีครับเขาได้รับบาดเจ็บขณะนี้นะฮะขณะที่เขาลงเล่นในระดับที่ดีที่สุดของเขาเขารักมาดริดและอยากจะอยู่ที่นี่จริงๆซึ่งเขาไม่ยอมแพ้นะครับ ขณะเดียวกันครับมีรายงานบอกว่าเชลซียังคงเจรจาในดีลของเอสเตวอลวิลเลียนโดยพูดคุย เนี่ยการพูดคุยได้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนตุลาคมขณะที่ดาวรุ่งชาวบราซิลรายนี้เนี่ยยังคงได้รับความสนใจจากหลายสโมสรนักเตะมีเงื่อนไขฉีกสัญญาที่หกสิบล้านยูโรและตอนนี้ยังไม่มีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอจนถึงตอนนี้นะครับโอ้ไม่รู้จะชอบอะไรนักหนานะดาวรุ่งนะฮะ ขณะเดียวกันโรมาโน่รายงานครับบอกว่าหากชาโลบาย้ายออกไปเนี่ยมีโอกาสที่จะเซ็นเซนเตอร์แบ็กรายใหม่สโมสรกำลังพิจารณาตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์ต่างๆนะครับและยังสำรวจ ตลาดนักเตะและตำแหน่งกองหน้าในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับก็อย่าลืม Match Day ครับเชลซีเจอกับฟูแล่ม สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ